สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมวิทย์ครับ
ผมโอ๊ตครับ
วันนี้พวกเรามาจากชมรม Dog Lover ครับผมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผมวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับโอ๊ต
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านแสงตะวันครับผม
บ้านแสงตะวันแห่งนี้ครับผมบ้านแสงตะวันแห่งนี้เป็นสถานที่เลี้ยงสุนัขกว่า 300 ตัว และยังมีแมวอีก 200 กว่าตัวนะครับผมประกอบไปด้วยหมูป่าด้วยครับตอนนี้
หมูป่าอีกหนึ่งตัว
ครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพบกับสุนัขจรจัดที่ไม่มีใครเหลียวแลและไม่มีใครเลี้ยงดู
เป็นอีกด้านหนึ่งของสุนัข
ใช่ครับ
ที่หาชมได้ยากมากครับผม
ครับผมสำหรับแล้วสุนัข300 ตัวเนี่ยมีคนเลี้ยงเพียงแค่คนเดียวก็คือคุณป้านิดา
คุณป้านิดาเพียงคนเดียวที่เลี้ยงสัตว์กว่า 500 ตัวไว้
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณป้านิดากันครับเราเข้าไปพบบรรยากาศข้างในกันเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ป้านิดากันครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับป้านิดานะครับผม คือป้าท่านเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงหมากว่า 300 ชีวิต เป็นคนที่ดูแลบ้านแสงตะวันแห่งนี้ครับผม ลำบากไหมป้า ความเป็นอยู่ของ
มันก็ลำบากนะคุณนะ <laughs> ลำบากครับช่วงระยะหลังๆนี่ลำบากมาก เราย้ายไปอยู่เนี่ยยิ่งลำบากหนักเลยเพราะว่าไม่มีคนรู้จัก1 ปีไม่มีใคร มามองเลยค่ะเพราะเขาไม่รู้
อืม เพราะว่าย้ายจากตอนจากที่เก่ามาตรง
ใช่
ค่ะ
ที่ใหม่แทนใช่ไหมครับมาเลี้ยงสัตว์เยอะๆอย่างเงี้ยป้าเจอปัญหาพบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
หนี้สิน ถูกร้องเรียนถูกรังแก
โดน ถูกรังแกยังไง
ยังไง
รังแกการร้องเรียนว่าเสียงหมาขี้หมา เขารีดเล้นรีดราคาเล้นกับคนแก่ๆที่แบบเราไม่มีรายได้อะไรอ่ะเรารอรับบริจาคอย่างเดียวเรียนให้ทราบตามสัตย์จริงเลยนะคะป้าจะอยู่ได้โดยที่มีนักศึกษานักเรียนแล้วก็พวกดาราเนี่ย ที่เกื้อกูลแล้วก็ประชาชนที่ช่วยเหลือ จะบริจาคเงินให้
ผมถามจริงๆครับว่าเหนื่อยไหมครับกับการที่ต้องทำอย่างนี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมครับ
ค่ะเหนื่อย ถ้าถามป้าว่าท้อไหมบางครั้งก็ท้อนะ แต่ป้าไม่เคยถอยอ่ะเพราะถ้าเราถอยพวกเขาก็จะอยู่ไม่ได้
ผมเองก็เป็นศิษย์เก่า ABAC เหมือนกัน
อ๋อครับ
นะครับฝากให้น้องๆทุกๆคนนะครับหรือว่าทุกๆคนที่กำลังชมอยู่นะฮะก็อยากจะบอกว่าสุนัขหรือว่าแมวเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกับพวกเราแต่เขาไม่สามารถจะพูดออกมาได้ว่าเขารู้สึกกับการกระทำที่บางครั้งเขาเจ็บปวดเมื่อบางครั้งเขาถูกทอดทิ้งนะฮะ
ที่ดินที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจำนองแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหมดใบเหมืองเมื่อไหร่เนี่ยคือพรุ่งนี้ก็ไม่มีที่อยู่ แล้วป้าลุงเองก็ไม่ได้อยู่สบายเขาเสียสละมาก ถ้าคุณมีกำลังเงินหรือกำลังเศษอาหาร หรืออาหารสำหรับหมาแมวอะไรก็ได้ ที่คุณคิดว่าจะให้ได้หรือแม้แต่เวลาก็ขอให้มาที่นี่
ก็อยากจะต้อง กราบนะว่าขอให้ ทุกท่านที่คุณเอ่ยมาเนี่ย มีเมตตาให้ตลอดไปไม่ใช่แค่บ้านแสงตะวันนะคะหมาจรจัดน่ะ มันมีที่อื่นก็เยอะ ถ้าเผื่อว่ามีอย่างพวกคุณอยู่เขาคงยังไม่ถูกไปเอาไปฆ่าเอาไปทำอะไรกัน ป้าอยากจะฝากว่าขอให้รักษา ทุกๆมหาลัยอ่ะมีเมตตาอย่างนี้ตลอดไปค่ะคือเรา ป้าดีใจแต่พูดอะไรไม่ค่อยจะถูกนะ
ครับ
ตอนเนี้ย มันตื่นเต้น <laughs> หลายๆเรื่องแต่ที่เรื่องที่ดีที่สุดคือ ABAC มาวันนี้ป้าดีใจที่สุดค่ะ